สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มี ขอโทษครับ ตอนนี้เรามาดูกันเดือนมิถุนายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 6 ของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆก็กลางปีแล้วจริงๆนะครับ เป็นเดือนกลางปีพอดีเลยนะครับ มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด 4 ดวงในเดือนนี้ ซึ่ง จะมีการ move หรือ transit ของดวงดาวเนี่ยทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ก็คือมีนัยสำคัญคือดาวพุธย้ายราศี2รอบนั่นเองมันเลยทำให้เกิน ดาวที่โคจร ย้ายเนี่ยมันมี4ดวง แต่มีการ move หรือย้าย ของการย้ายข้ามราศีนะครับ มันจะมี 5 ครั้ง เพราะดาวพุธย้าย2รอบเนาะไม่งงเนาะ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาธนูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้ครับ ทีนี้ เรา อาจจะต้องพูดไวนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเยอะ 5 ดวงเนาะ EP นี้เป็น EP แรกครับ เดี๋ยวมี EP ที่ 2 ตามมาก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะคลิปนี้เราจำเป็นต้องดูเพราะว่ามันเป็นดาวย้าย ดาวย้ายเนี่ยมันคือสิ่งใหม่ๆ หรือการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าลืมนะว่าดาวย้ายกับ 5เรื่องสำคัญเนี่ยมันจะมีบางดวงไม่มีบางดวงนะมันคนละเรื่องกันหมายถึงว่ามันอาจจะมีบางดวงที่บังเอิญไปอยู่ในการงานการเงินพอดี แต่บางทีมันก็ไม่เกี่ยวเลยมันเป็นดาวอื่น ดังนั้นเนี่ยก็ ฟังทั้ง2อย่างนะครับส่วน EP ที่2เนี่ยเป็นการครอบคลุมชะตาชีวิตทั้งหมดก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดเนาะก็เรียบเรียง5เรื่องมาให้ฟังกันแล้วก็ติดตามได้ใน EP หน้านะครับเมื่อครบ12ราศีแล้วนะครับใน EP ที่1นะครับก็ติดตาม EP ที่2ได้เนาะโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับเพิ่งย้ายมาใหม่ๆสดๆใหม่ๆเลย ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับก็คือวันที่13พฤษภาวันนี้วันที่18ก็ย้ายประมาณ5วันแล้วนะครับ ย้ายโคจรจากราศีพฤษภภพอริเข้าสู่ราศีมิถุนภพปัตตนิเป็นประนะครับถือว่ายินดีด้วยที่ออกจากตำแหน่งร้ายมาแล้วแต่ตามจริงตำแหน่งร้ายนี้ผมว่ามันไม่ได้ร้ายมากมายนะสำหรับ ดาวพฤหัสบดีตกอริเพราะผมเคยผ่านมาแล้วรู้สึกว่าดีด้วยซ้ำนะปีนั้นแต่ผมไม่ใช่ ผู้ที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนูเนาะ ไม่ได้เกิด จุด กำเนิดตรงนี้ก็เลยทำให้ผมอาจจะไม่เสียหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจใคร เป็นยังไง คุยกันข้างล่างได้นะครับเอาที่เชิงสร้างสรรค์ คุยบอกต่อกันได้คุยสัพเพเหระกันได้นะครับแต่ขอให้เน้นเกิดประโยชน์นิดนึงนะครับทีนี้ ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนปัตติเป็นประใช่ปะประเนี่ยหมายถึงเส้นประปุปุปะปะมันไม่ต่อเนื่องไม่มั่นคงนะครับไม่ยาวนาน เกิดขึ้น เว้นระยะแล้วก็เกิดขึ้นใหม่นะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นประในเรือนปัตตนิเนี่ยแปลว่าตัวเองไปอ่อนกำลังในเรือนคู่นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับภพคู่นี้ก่อนคือภพปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนและรวมถึงคู่ศัตรูได้ด้วยคำว่าคู่ศัตรูหมายถึงมันไปเกี่ยวพันกับภพอริมรณวินาศหรือกลุ่มดาวอริมรณวินาศถึงจะหมายถึงคู่ศัตรูนะครับนอกนั้นคือคู่ที่ดีทั้งหมดนะครับแต่ไปเป็นประก็เป็นข้อเสียอยู่ดีหมายความว่ามีข้อดีข้อเดียว ดีจริงๆอ่ะมีอยู่ข้อเดียวคือคู่ครอง คู่ครองมีดีอยู่อย่างเดียวเพราะว่าเราไปอ่อนกำลังในเรือนคู่แต่เราก็ต้อง take care ดูแลคู่ดีนะถึงจะเกิดผลที่ดีคือมันเป็นการลดอีโก้เป็นการไม่ได้แบบ ถือหยิ่งศักดิ์ศรีอะไรมากเกินไปมันคือหมายถึงว่าฉันทำให้เธอมีความสุขแต่เราก็จะได้ความสุขจากคู่ครองมาเหมือนกันเช่นเราหวังคือความรักที่แท้จริงคือการทำความสุขให้กับคู่แล้วคู่มีความสุขเราเห็นคู่มีความสุขเราก็มีความสุขตามแค่นี้เองอันนี้ก็คือความสุขมาแล้วง่ายๆเห็นไหมครับถ้ามองในแง่บวกหรือมองในเรื่องของความรักที่แท้จริงรักที่บริสุทธิ์ไม่ใช่รักที่เห็นแก่ตัวรักที่บริสุทธิ์คือเห็นคู่มีความสุขฉันก็มีความสุข มันก็ยิ้มก็หัวเราะไปได้ด้วยกันเห็นไหมครับแต่ถ้ารักที่มีเงื่อนไขรักที่อยากได้ให้เขามา support มาดูแลตัวเองเนี่ยให้แบบฉันต้องมีความสุขนะเธอมีความสุขแล้วฉันต้องมีความสุขอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรักที่เห็นแก่ตัวนิดนึงแต่เป็นเรื่องปกติครับความรักมันมี2แบบอยู่ที่ว่าเป็นรักที่บริสุทธิ์อันนี้คือรักแท้รักจริงแต่รักอีกแบบหนึ่งคือรักที่มันก็แท้รักจริงนั่นแหละแต่ไม่ใช่รักแท้มันเป็นรักจริงก็จริงแต่มันอาจจะหมายถึงคาดหวังนะครับตามจริงทุกคนมันก็แทบจะทุกคนนะก็จะคาดหวังแบบนี้แหละเป็นเรื่องปกติอันนี้ไม่ถือว่าผิดอะไรนะการที่อยากให้คู่มาทำให้เรามีความสุขมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะไม่งั้นเราจะมีทำไมถูกป่ะครับในเมื่อเราไม่มีความสุขเราจะมีทำไมเราอยากได้คู่ก็เพราะเราอยากมีความสุขเราเหงาก็อยากให้เขามาเติมเต็มความรู้สึกให้เรารู้สึกไม่เหงา ก็ได้ไงถูกไหมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่หมายถึงว่าถ้ามันจะดีกว่าคือรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับประมาณนั้นคือการแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ในยามทุกข์ยากอะไรแบบเนี้ยอันนั้นคือเรื่องที่ดีนะครับทีนี้ แล้วแต่เลยเลือกเอานะครับจะรักแบบไหนก็ได้หมดนะครับขอแค่ไม่เดือดร้อนใครก็ถือว่าทำไปนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นประในเรือนคู่มันจะมีข้อเสีย เราแพ้ทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็น หุ้นส่วนเราก็จะต้องยอมเขาได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ก็ต้องยอมนะครับไม่งั้นก็จะไม่เกิดการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นแล้วก็ คู่ศัตรูคู่กรณีเราก็แพ้เขาเช่นไปชนเขา เราไม่มีประกันก็ต้องจ่ายอย่างเงี้ยครับอันนี้คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือคู่ศัตรู แพ้อย่างเดียวเลยครับ แพ้เหมือนกับทำสงครามก็แพ้เขาก็โดนเยาะเย้ยอะครับอะไรทำนองเนี้ยมันก็แล้วแต่ว่าจะอะไรมันก็คือมีการแพ้หมดนั่นแหละแพ้ทุกอย่างแม้กระทั่งแพ้คู่เหมือนกัน แต่ว่าคู่ดีแต่นอกนั้นคือเสียอันนี้ก็พิจารณากันไปนะครับแต่ได้รับการคุ้มครองจากดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีมีเกณฑ์หนึ่งนะครับที่เล็งลัคนาเนี่ยนะครับจะได้รับผลแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับมันจะมีเกณฑ์หนึ่งที่ทำให้คนธนูได้รับความคุ้มครองของดาวพฤหัสบดีต่อให้ดาวร้ายยังไงเนี่ยดาวเสาร์เข้าพันธุยังไงก็ยังมีความลดทอนดาวเสาร์ให้ คือสยบดาวเสาร์ให้มันไม่รุนแรงจนเกินไปไม่ให้โทษทุกข์มากจนเกินเหตุนะครับทำนองนั้นทีนี้ เรามาดูกันต่อที่ เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งตอนดาวอาทิตย์กับดาวพุธมาแล้วกันเรามาดูดาวศุกร์ดวงแรกที่ย้ายในเดือนมิถุนายนเข้าสู่ราศีเมษวันที่2มิถุนายน68ก็ดันเป็นประอีกดวงหนึ่งดังนั้นคนราศีธนูจะได้ไม่ทุกราศีแหละจะได้ประ2ตัวนะครับดาวศุกร์เป็นประอยู่ในเรือนปุตตะนะครับมาจากเจ้าเรือนลาภะกับเจ้าเรือนอริ ดูด้านดีก่อนแล้วกันลาภะปุตตะ หมายถึงจะซื้อหวยโดยเบอร์ก็หมายถึงว่าซื้อหวยโดยเบอร์ก็จะถูกนะครับแต่อริมาด้วย อริในที่นี้หมายความว่า ปัญหาอุปสรรค ถูกไหมครับปัญหาอุปสรรคหรือโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเป็นทุกขลาภคือหมายถึงได้ลาภมาอาจจะเสื่อมลาภนั้นไป แบบรวดเร็วเลยครับเช่นได้มาจ่ายหนี้เพราะอริคือหนี้สินคือจ่ายหนี้นะครับหรือเล่นมากจนเป็นหนี้ก็ได้คือหมายถึงเล่นตะบี้ตะบันเล่นเป็นอาชีพทั้งที่ตัวเองก็มีอาชีพอยู่แล้วดันไปเล่นหวยเป็นอาชีพอีกอันเนี้ยก็จะ ระวังจะเกิดหนี้สินระยะยาวล่มจมไปได้นะครับคือการเล่นอย่าให้มันเผาๆอย่าผีพนันเข้าสิงอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่เตือนว่าอย่าทำพฤติกรรมนั้นก็แล้วกัน ผมไม่ได้ด่าใครไม่ได้ว่าใครที่ผมพูดทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนแรงนะเหมือนดูด่านะแต่ไม่ใช่ด่าไม่ได้แรงนะแต่ทุกอย่างพูดเพื่อเตือนว่าเอาถ้าไม่ได้เป็นผีพนันก็อย่าทำพฤติกรรมให้เป็นผีพนันก็แล้วกันไม่งั้นก็จะเข้าตำแหน่งที่ผมด่านั่นแหละเข้าใจปะแต่ถ้าใช่ก็คือโดนนั่นแหละแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ได้ด่าโอเคนะประมาณนี้อันนี้เข้าใจเจตนาผมด้วยว่าผมไม่ได้ด่าใครไม่ได้ว่าใครแต่ถ้าทำพฤติกรรมนั้นมันก็คงใช่นั่นแหละประมาณนั้นทีนี้ ลาภะ ปุตตะจะดีเรื่องลูกหลานบริวารนะครับแต่นำความ ยุ่งยากมาสู่เช่นลูกหลานได้ดีต้องเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นแต่เราก็ต้องจ่ายเงินละหนึ่ง ต้องเสียเงินทองกับค่าอยู่ค่ากินของเขาไม่ธรรมดา นะครับอย่างเช่นไปเรียนต่อต่างประเทศมันถูกซะที่ไหนอ่ะถูกป่ะครับทุกอย่างต้องกินต้องใช้อ่ะ บ้านที่อยู่ฟรีๆเนี่ยก็ต้องเช่าถูกป่ะครับหรือต้องไป ก็เช่ามาแหละรายเดือนอะไรเงี้ยก็ว่าไปก็ถือว่ามันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ บริวารสัตว์เลี้ยงครับตอนแรกได้มาก็ชอบมากเลยสุดท้ายก็นำความเดือดร้อนมาสู่หมายถึงต้องยุ่งยาก เช่นได้น้องหมามาก็ต้องอาบน้ำก็ต้องให้อาหารต้องตามเช็ดตามเก็บตลอดอย่างเงี้ยครับก็ตามนั้นน่ะสิ่งที่มันทำไว้ทุกอย่างก็ต้องตามเช็ดตามเก็บคือแมวบางทีก็ควันของไปทั่วเลยครับ หมานี่ก็กัดทุกอย่างไปทั่วนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาอย่างผมมีน้องหมา2ตัวเนี่ยได้มาโดยที่ แม่ไปตกปากรับคำเขาเอามาคือบ้านอยู่ในหลืบนะครับก็เลยต้องมีหมาเฝ้าโอ้มันเห่าเก่งมากแต่มันได้แต่เห่านะครับเห่าเก่งมากรำคาญมากเลยคือแต่มันก็น่ารัก มันก็ดีแต่มันก็เป็นเพื่อนเล่นเราได้แต่ข้อเสียก็คือมันดื้อมากเลยมันไม่ค่อยฟังนะครับ มันเป็นหมาที่ฉลาดนะแต่มันไม่ฟังนะครับมันดื้อมันไม่รู้อะ เวลายามคับขันคนอื่นเนี่ยมันไปช่วยเจ้านายมันดีมากเลยไอ้เราอะมันนั่งเฉยเลยครับ ไม่สนใจมีปัญหาอะไรมันก็มองเฉยๆเหมือนกับไม่รู้เหมือนคือบทจะฉลาดก็ฉลาดฉลาดบทจะโง่ก็โง่โง่นะผมก็งงเหมือนกันคือกับหมาผมเนี่ยคือแต่เราไม่เคยสอนอะไรมันหรอกครับก็พยายามบอกมันเรื่อยๆมันก็รู้แต่เรื่องคือเรื่องกินข้าวเรื่อง ดุเนี่ยมันรู้ตัวอย่างมันทำผิดอะไรมันรู้ตัวคือชี้หน้าปุ๊บเนี่ยมันรู้ตัวทีว่ามันผิดเนี่ยมันก็จะนอนหงายแล้วก็นอนหมอบอย่างเงี้ยครับ มันจะรู้หมดเนี่ยมันดูฉลาดนะบอกให้วิ่งไปหน้าบ้านนะมันก็ไปมันก็รู้เรียกมากินข้าวมันก็รู้แต่ เรื่องอื่นมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบมันนิสัยคล้ายๆเด็กเนี่ยนั่นแหละประมาณนั้นก็เอาเป็นว่านี่แหละก็คือเอาเป็นว่ามันก็มีทั้งความน่ารักของมันแต่ก็มีความที่แบบเดือดร้อนกับมันนะครับต้องอาบน้ำต้องให้อาหารต้องอะไรเงี้ยวุ่นวายไปหมด นี่แหละคือหนึ่งในนั้น ปุตตะคือความถูกใจ ได้อะไรมาสมหวังแต่มีอริมาด้วยก็แปลว่า มันเหมือนต้องไปแบกรับอะไรสักอย่างอ่ะผมก็ไม่แน่ใจคืออริมันคือการแบกรับคือการที่ต้องไปเอาตัวเองเข้าไปทุ่มเทครับ อย่างน้องหมาเมื่อกี้บอกไงคือเอามันมาเลี้ยง น่ารัก เล่นเป็นเพื่อนแต่เราก็ต้องดูแล take care มันไปก็ตามนั้นนะครับก็เขายังเรียก moment ว่าแมวอ่ะนุดนุดนุดนะครับ คือเหมือนกับอะไรก็นุดอะไรก็นุดเนี่ยนั่นแหละมนุษย์นะ ก็เอาเป็นว่าทาสแมวไง เราเป็นทาสมันทำนองนั้นนะครับก็คือต้องดูแลมันเอาใจใส่มันนั่นแหละทำนองนั้นเนาะเนี่ยก็คือสิ่งนี้ มีเกณฑ์จะได้ บุตรได้แต่บุตรก็ดูดีนะแต่มันก็อาจจะต้องยากในการเลี้ยงดูแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่หรอกครับบอกไว้ก่อนนะเรื่องลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แย่ น้องหมาน้องแมวก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ถ้าเรารักมันพอเราดูแลมันได้ ถือว่าดีนะถือว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าดูแลมันไม่ได้คือฉันเป็นคนที่แบบฉันชอบแต่ตัวมันตอนมันเล่นน่ะแต่ตอนอาบน้ำตอนอะไรเงี้ยฉันไม่ชอบเลยอันเนี้ยคืออย่าเลี้ยงดีกว่ามันคือภาระเนี่ยอาริมันคือภาระดังนั้นไม่ได้แปลว่าลายนะครับแต่แค่ว่ามันต้องเข้าไป แบกรับ นั่นแหละประมาณนั้นถ้าเราคิดว่าเราอ่ะเป็นคนผู้ให้ได้พอครับก็สามารถมีได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราคิดว่าเราอ่ะ เฮ้ย งานก็เยอะไม่มีเวลาจะไปทำนู่นทำนี่อันนี้ก็อย่าเลี้ยงดีกว่ามันจะได้ไม่มีภาระเนาะประมาณนั้นครับเพราะอาริคือภาระนะต้องแบกรับต่อไปดาว อะไรเอ่ย เมื่อกี้ดาวศุกร์ใช่ปะดาวพุธดาวพุธเข้าสู่ราศีปัตตนิอริมาเรือนปัตตนิไปกุมกราศีเป็นเกษตรในเรือนปัตตนิเนี่ยจะดีตรงที่ว่า เกษตรในเรือนปัตตนิเนี่ยมันหมายถึงคนที่เราไปพึ่งพาเนี่ยเข้มแข็งแข็งแกร่งเราพึ่งได้อันนี้ดีนะครับ เอาเราไปอ่อนกำลังในเรือนเขาไงกัมมะกับอริมาเรือนปัตตนิกัมมะมาเรือนปัตตนิคือจะมีหุ้นส่วนนะครับมีเพื่อนร่วมงานนะครับก็ถือว่าดีก็เมื่อกี้เขาบอกแล้วไงว่าเราพึ่งเขาได้แต่เราต้องยอมเขานะเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะ เราถึงจะได้ดีจากเขาเขาถึงจะเกื้อกูลเรานะครับต่อไปดาวอังคารเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่6มิถุนายน68อังคารก็อยู่ในเรือนมรณะมานมนานนะครับ 3-4 เดือนพฤหัสก็ตกอริมา1ปีตอนนี้เคลื่อนมาแล้วอันนี้ก็เคลื่อนลงมาแล้วอ่ะยินดีด้วยธนูก็จะ รอดปลอดโปร่งหน่อยอังคารตกเรือนสุภะดีมากเพราะมาจากเรือนปุตตะ ปุตตะไปสุภะก็หมายถึง เด็กกับผู้ใหญ่มีความสอดคล้องกันคุณดูเนี้ยตำแหน่งตรีโกณกันซึ่งเป็นการเกื้อกูลธาตุหมายถึงการเกื้อกูลกันที่ดีเราอยู่ตรงกลางครับ ปุตตะโยกกับปัตตนิแล้วปัตตนิก็โยกกับสุภะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล็งมาที่ตนุคือมันเป็นรูปคันธนูครับเข้าใจปะ เนี่ยเป็นรูปคันธนูแล้วก็อันนี้เป็นศรยิงไปถูกปะนั่นแหละ ก็ถือว่าดีมากเนี่ยเกื้อกูลกันทั้งตัวเราอยู่ตรงกลางมีทั้งบริวารทั้งหัวหน้าเข้าขาเข้าทีมกันหมดเลยและมันอยู่ในตำแหน่งปัตตนิคือเพศตรงข้ามคนตรงข้ามให้ผลที่ดีเราพึ่งเขาได้เขาเกื้อกูลเราเราเกื้อกูลเขานู่นกันโอ้ คือครบวงจรพอดีคือสงบสุขนะครับดีมากๆการงานไปในสู่สิ่งที่ดีๆมากๆไม่ได้หมายถึงเนื้องานนะแต่หมายถึงบุคลากรการกระทำความ process ต่างๆคือดีนะครับแต่ เรามาดูกันต่อ ดาวพุธแล้วดาวอังคารแล้วต่อไปดาวอาทิตย์ใช่ปะครับ อาทิตย์คือเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นราชาโชค15มิถุนายน68อันนี้ก็ดีนะเพราะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชควันที่15มิถุนายนถึง14กรกฎาคม อาทิตย์มาจากเรือนออกจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิเนี่ยก็จะเล็งหลักก็ดีเพราะมาจากเรือนสุภะซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยเข้าสู่เรือนปัตตนิเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเมื่อกี้เป็นลูกศรนะอย่างที่บอกไปอ่ะนะครับอันนี้คือดีเนาะ ก่อนหน้านี้ยังไม่ดีนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ตกอริเนาะจะเริ่มดีเนี่ย15มิถุนาไปก็ถือว่าโอเค แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่ตรงที่ว่ามันมาแป๊บเดียวเองอะ แต่มันเป็นเลิกที่ดีได้นะแต่ว่ามัน15ถึงแค่22ครับมันเป็นช่วงที่ดีจริงๆดีมากๆพอดาวพุธย้ายดวงสุดท้ายรอบ2จากราศีมิถุนที่เป็นเกษตรเมื่อกี้ครับเข้าสู่ราศี กรกฎภพมรณะอันเนี้ยเริ่มเสียละ23มิถุนายน68แต่อย่าตกใจมันแค่ดวงเดียวนะครับ พุธตกมรณะระวังเรื่องของคำพูด เพราะพุธแปลว่าปาก ระวังคำพูดระวังการสื่อสารระวังการเจรจาเข้าสังคมการเซ็นสัญญานะครับมันจะมีปัญหาทั้งหมดนะครับมรณะคือปัญหา ความเสื่อม ความเสียหายมันเสียหายเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเสียหายเพราะคำพูดเสียหายจากการกระทำที่หมายถึง การแสดงออกอะครับ แล้วก็เสียหายเรื่องของการเซ็นสัญญาด้วยดังนั้นระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาให้มากๆนะครับไม่ได้ตำแหน่งนี้ไม่ได้หมายถึงคดีความแต่มีความผิดพลาดต้องแก้ต้องวิ่งเต้น ต้องวุ่นวายอีกรอบนะครับมีดาวเกตเข้าไปร่วมด้วยยิ่งไปใหญ่เช่นต้องเซ็นสัญญาระหว่างประเทศบินไปเซ็นปุ๊บกลับมามีปัญหาต้องกลับไปอีกรอบนะครับเสียเงินเสียทองเสียเวลานะครับเสียความรู้สึกเสียทุกอย่างมันก็ไม่ได้จะดีนะ ถึงจะไม่เป็นคดีความแต่มันก็ต้องเหนื่อยในการวิ่งไปอีกรอบปะถูกปะครับดังนั้นนี่คือต้องระมัดระวังวางแผนดีๆเมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนมรณะเนี่ยปัญหามาละการเดินทางเหมือนกันนะเช่นเดินทางต่างถิ่นโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยวีซ่านี่แหละตัวดีเลยครับดาวพุธเข้าเรือนมรณะมีดาวเกตเข้ามาวุ่นวายแต่โชคดีแค่วุ่นวายเท่านั้น วุ่นวายปัญหาคืออาจจะหมายถึงว่าต้องรอคอยก็ได้มรณะคือเนิ่นนานรอคอยนานอยู่นะคืออย่างน้อยก็หนึ่ง ดาวเกตอยู่2เดือนนะแต่ไม่แน่ใจว่าดาวเกตเข้ามาเมื่อไหร่ก็เอาเป็นว่าดูดาวเกตนะ2เดือนนั่นนะก็ประมาณว่าประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งประมาณนี้ครับก็ ระมัดระวังตรงจุดนี้มันอาจจะต้องรอคอยนิดหนึ่งนะครับการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยนะครับการเดินทางข้ามถิ่นข้ามแดนต่างประเทศเนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะกว่าในประเทศนะครับ ก็ วางแผนดีๆนะครับ เตรียมเอกสารให้ครบให้พร้อมดาวพุธมาจากเจ้าเรือนปัตตนิกับกัมมะ ปัตตนิมรณะ เพศตรงข้ามนำโทษมาสู่เมื่อกี้ได้คุณตอนนี้ได้โทษละกัมมะมรณะมีการสั่นคลอนเรื่องการงานที่ทำร่วมด้วยกันนี่แหละ แปลว่าทำแค่ ไม่ถึงเดือนเลยอ่ะดีไม่ถึงเดือนเนี่ยปัญหามาอีกละแต่ปัญหาเนี้ยแค่แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็จบไปเพราะมันเข้าเรือนสุภาก็ดีละทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งอยู่มันจะมีความเสื่อมด้วยนะครับคำว่าตั้งอยู่คือดีและเสื่อมอยู่ในตัวหมายความว่าเนี่ยมันคือจุดเสื่อมแต่ยังไม่จบเพราะมันเพิ่งเริ่มเอง แต่คุณจะแก้มันได้หรือเปล่าถ้าคุณแก้ได้ก็ผ่านพ้นไปได้แต่คุณแก้ไม่ได้ก็จบมันตรงนั้นนะครับ ทุกอย่างต้องมีดาวสนับสนุนองค์ประกอบในพื้นดวงเพิ่มเติมด้วยครับถ้าเรามีดาวคู่ศัตรูอยู่ในเรือนมรณะหรือราศีมังกรเล็งไปเนี่ยอันเนี้ยเต็มตัวจอดครับแต่ถ้าคุณมีดาวคู่มิตรอันนี้ดีหรือไม่มีดาวอะไรเลยก็ดีเดี๋ยวมันก็แก้ของมันเราก็แก้ของเราไปเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ดีเอง ก็สู่ตำแหน่งสุภะไปถูกปะดังนั้นเนี่ยมันจะดีหรือมันจะร้ายตระหนักเรียนรู้เข้าไว้ดาวจีเล็งหลักคือการเรียนรู้เรียนรู้เพศตรงข้ามเรียนรู้คนตรงข้ามเรียนรู้ผู้ใหญ่ที่เรากำลังเข้าคือเอาเป็นว่าเวลาเราจะทำอะไรในชีวิตนะครับคิดให้มาก เราจะคบใครคิดให้เยอะรู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาให้หมด เราจะทำอะไรเรียนรู้ให้ทะลุเลยครับเพราะถ้าเราไม่รู้มันคือความเสี่ยงยิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะจอดได้มากเท่านั้นตอนแรกๆอาจจะดูดีแต่พอปัญหามันแดงขึ้นมามันก็ยังพอได้แก้ได้ไหมแก้ได้ก็จบแก้ไม่ได้มันก็ลุกลามใหญ่โตพอลุกลามใหญ่โตก็ต้องพังทลายจบสิ้นไปคือพูดง่ายๆว่าเฟลล้มเหลวดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า เราจะทำอะไรเรียนรู้กับสิ่งคือไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ต้องเรียนรู้กับสิ่งนั้นให้รู้ให้ได้แล้วเราถึงค่อยจับค่อยทำต่อถ้าเราไม่รู้ยังไม่รู้อีกเรียนรู้แล้วยังไม่รู้อีกก็แปลว่า ยกเลิกไปซะ ละทิ้งละวางมันไปซะเพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ของเราของของเราจะต้องเรียนรู้ต้องรู้ต้องถนัด ต้องสิ่งเป็นสิ่งที่เราทำได้จริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลย ก็เข้าไปจับมันคือความเสี่ยงสุดท้ายมันก็เฟลนะครับฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ